ความรักสีแดงคงร้อนแรง ดังไฟเผา ความรักสีขาว คงสวยราว ดังเมฆา ความรักสีฟ้า ยามที่ว่า ช่างน่าดู ความรักสีชมพู หมู่พฤกษา นวลดังมายา ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม ความรักนั้นเป็นเชื้อไฟเผาไหม หรือเป็นหยดหนึ่งน้ำใส แต่ความรักสีดำต้องเจ็บช้ำ อนิจจา
นะครับก็เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเป็น dmax สี่ประตูมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ติดตามกันมานานมากนะครับ อยู่บริเวณแถววัดไผ่นะครับ วัดไผ่ วัดไผ่ลงวัวนะครับ สุพรรณ นะครับ ก็ตามเสียงกันมาทั่วไทยนะครับ ซื้อความสำเร็จไกลแค่ไหนก็ต้องยอม นะครับ เพราะว่าเงินที่เก็บนั้น นะครับ มันเยอะนะครับ ฉะนั้นจะทำเครื่องเสียงสักทีเนี่ยโอ้โหนะครับ ไกลแค่ไหนก็ต้องไปนะครับ เพราะว่าจริงๆ สุพรรณบุรีกับ ไปเมืองกาญก็ได้นะครับ ไปจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้นะครับ แต่ลูกค้าเอ่อวิ่งงานอยู่ฝั่งตะวันออกอยู่แล้วนะครับ ก็เลยนำรถเข้ามาฝั่งติดตั้งตะวันออก มีสามีสองสาขานะครับ กาญจนบุรีกับชลบุรีใกล้ที่ไหน สะดวกที่ไหนก็ทำที่นั่นได้เลยนะครับ มาตรฐาน ดี เอ็น เอ เดียวกัน การจูนเหมือนกันเป๊ะนะครับ การติดตั้งเหมือนกันหมดเลย อันนี้เป็น exad นะครับ ทั้งคันเลย ประตูคู่หลังไม่ใส่ลำโพงใส่คู่หน้านะครับ แล้วก็มี อ่าเป็นตู้บนหลังคาเรียกเรียกกันว่าตู้ mobile ks sound เรียกกอดไข่เพื่อนเลยนะ เมื่อเมื่อก่อนเกือบเกือบสิบปีที่แล้ว ก็เอาไว้ปาร์ตี้นะครับ วันไหนไม่ได้เอาพกไปก็เก็บไว้บ้านนะครับ วันไหนที่มีปาร์ตี้จะต้องใช้พลังเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็พกไปนะครับ ผม สิบสอง นิ้ว exad Limited Edition Power Amp ขับ sub exad หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง Power Amp ขับกลาง หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ Pre Limited Edition ลำโพงเสียงกลาง แปด นิ้ว exad เฟสปลั๊กสีแดง แล้วก็อ่า exad อ่าเป็น ตัวนี้เป็นรุ่น Gold Series นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นชุดฟิลพาไปดู สวยงาม Switching Ks Sound นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นฟิลนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็ติดตั้งสำนักนี้ ของดีราคาแพง อยู่แล้วเรื่องปกติ ของดีจะถูกได้ไงนะครับ แต่ราคาสมเหตุสมผลไม่แพงเวอร์นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ